โอ้ย มันมีอยู่เครื่องใช้ได้ มีอยู่เครื่องหนึ่งใช้ได้ เครื่องไหนวะ เอ้ย หาไม่เจอวะหาอะไรไม่เจอ ใช่ ใช่ลงส่งลิงก์เด็ก ก๊อปปี้ลิงก์อ่ะ ของหลังบ้านน่ะน่าจะเห็นลิงก์นะ เห็นปะ หรือว่ามันยังไม่มา ห้องของคุณ สดไม่มีอะไร ออกมาเลยปะ ต้องเข้าจากลิงก์ โยโยโย มันไม่โหลดเออมันไม่โหลด ลองแบบสาธารณะเลยก็ได้ เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูพูดเอง ปิดแล้วก็ลงสาธารณะอีกทีก็ได้ เดี๋ยวกูปั่นยอดวิวด้วย เออ สวัสดีครับ ทดสอบนะ ผมมาทดสอบนะครับ ผมมาทดสอบ นั่งเมาส์กันหน่อย มานั่งเมาส์กันหน่อย ทดสอบไปด้วยเมาส์ไปด้วย ตลาดวันนี้เงียบแล้วเกินนะ เงียบ เงียบไม่มีอะไร เมื่อกี้ผมมารอบหนึ่งละ พอดีเปลี่ยนคอมนะครับ แล้วก็ พอดีมีปัญหาเรื่อง setup นิดหน่อยแล้วมันกระตุกนะครับ แต่สภาพตลาดวันนี้ก็ไม่น่า <laughs> ไม่มีอะไรน่าคุยเหมือนกัน เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ฟังแล้วเสียงมันแบบซ้อนหน่อยแทรกหน่อยอะไรก็ขออภัยนะครับนะ ตอนนี้ผมมาทดสอบระบบนะ เดี๋ยวให้แอดมินเช็คนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เช็คไปด้วย นิดหน่อยแล้วมันกระตุกนะครับ เหมือนจะดีขึ้นนะ จากที่ฟังดูเหมือนจะดี แต่มันมีนิดๆอ่ะ ยังมีนิดๆเสียงเหมือนช็อตนิดๆเสียงเหมือนช็อตนิดๆไม่น่ารอด ลองเช็คดูให้หน่อย ลองถามนายท่านดูหน่อย ลองถามนายท่านอะว่านายท่านตอนนั้นนายท่านใช้คอมเครื่องไหนไลฟ์อะ เพราะนายท่านเคยไลฟ์อยู่ เอ๊ะ คอมเครื่องนั้นอยู่กับ นี่ อยู่กับหนุ่ยเปล่าใช่ไหม หรือว่าอยู่อาจารย์ปะหรือว่าอยู่อาจารย์หนุ่ยปะ ต้องถามอ่ะต้องถามนายท่านดูอ่ะ ลองถามนายท่านดูนะ ไม่รอดใช่ไหม นี่สเปคต่ำสุดแล้วใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีคุณโก้สวัสดีคุณสิทธิชัยอ่ะมาร่วมกันฟังผมทดสอบอ่ะ ผมทดสอบระบบนะครับขออภัยนะครับผมมาทดสอบระบบนะครับแต่นั่งคุยกันได้นะ แต่มันเสียงมันจะแบบช็อตๆนิดนึงนะครับก็ ไม่ว่ากันนะ เป็นรอบไม่เป็นทางการ รอบไม่เป็นทางการแต่ก็อยากได้ไลค์นะไปช่วยกันไลค์นะ ผมทดสอบนิดนึงพอดีว่าคอมมีปัญหานะครับ การตั้งค่าอะไรมีปัญหาเนาะ ยังไลฟ์อยู่ ไหนๆก็มากันแล้วก็กดไลค์กันให้หน่อย กดไลค์ให้กับการทดสอบของผม เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น นะ เพื่อประสิทธิภาพสวัสดีครับพี่สุทธิชัยคุณสุทธิชัยคุณบุตรสลินสวัสดีครับ คุณสุทธิชัยวันนี้ไม่ไลฟ์แล้วครับ ใช่ปะ คุณสุทธิชัยวันนี้ไม่ไลฟ์ปกติผมดู คุณสุทธิชัยไลฟ์บ่อยนะครับท่าน คุณภูชิตสวัสดีนะครับ มีประเด็นอะไร ผมทดสอบระบบนะครับ เรียนแจ้งก่อนนะครับไม่ได้ไลฟ์แบบเป็นทางการนะครับอันนี้มาทดสอบนะครับแจ้งไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดมากันเข้ามากันแล้วก็คนละไลฟ์ก็ดีครับ <laughs> กดไลค์คนละทีคนละทีสองทีสองทีไม่ได้เอาทีเดียว กดยังไงก็ได้ให้ตกเลขคี่อ่ะ อย่ากด2อย่ากด4อย่ากด6อย่ากด8 1 3 5 7 9อ่ะกดได้ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวแอดมินกำลังทดสอบไปด้วยกำลังปรับไปด้วยนะครับก็ ใช้งาน ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวขอแก้ขอปรับกันสักนิดหนึ่ง ไม่ได้ฟังอ่ะเด็ก ไม่ได้ฟังอ่ะ ไม่ได้ยินอ๋อหยุดวิดีโอทดสอบไปด้วยเด็กไปด้วยนะครับ ดีขึ้นดีขึ้น ดูดี ดูดีขึ้นขออภัย ดีขึ้น ยังมีสะดุดอยู่หน่อย ยังมีสะดุดอยู่หน่อย ผมทดสอบระบบนะครับ พี่ๆผมทดสอบระบบนะครับก็ ไม่ได้ฟัง ขออภัยนะครับไม่ได้ไลฟ์ทางการนะผมทดสอบระบบ ไม่ได้ยินอ๋อหยุดวิดีโอทดสอบไปด้วย แต่ดีนะดีแล้วรอดรอด รอดหรือไม่รอดดีขึ้น ยังมีสะดุดอยู่หน่อย เสียงเป็นเสียงแบบเหมือนช็อตนิดๆแต่ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ โอเคโอเคลงนะ รอด ยังมีสะดุด สวัสดีครับกดไลค์ ขอโทษขอโทษจริงๆ เดี๋ยวขอลองสลับลองแก้ มันจะมี คอมอยู่ที่นั่นอยู่ อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวลองดู ผมไม่ได้ไลฟ์นะพี่นะ ขอทดสอบเลยแล้วกันไหนๆวันนี้ตลาดก็เงียบเนาะ ก็ถือโอกาสได้ทดสอบกันไปเลย ดีขึ้นเยอะ
ขอโทษจริงๆเดี๋ยวขอลองสลับลองแก้
ดีขึ้นเยอะ
มันจะมี อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวลอง
มันไม่ใช่เป็นไมค์แตกอะครับคุณภูชิต ตอนนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ไฟแตกแต่ว่าเหมือนปล่อยแล้วสเปคมันสูงไปแล้วมันกระตุกครับ เพราะว่าระบบหลังบ้านมันไม่ได้ใช้จากไมค์ไง เออ เพราะว่ามันไม่ได้ปล่อยเสียงจากไมค์มันเป็นปล่อยเสียงจากเดสก์ท็อป เพราะฉะนั้นไมค์ไม่จะไม่เกี่ยวกับไมค์ครับ น่าจะสเปค ไม่ได้ตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนอีกเครื่อง
ไม่เป็นไร ตอนนี้มันเป็นยังไง ไม่ที่ไป
ได้ไหมไม่ได้เนาะแอดมินเนาะ แอดมินก็รอจะลง <laughs> ตัดได้เลยนะครับถ้าแอดมินจะลงก็ตัดได้เลยนะครับ ขออภัยพี่ๆนะครับผมมาทดสอบ